ติดตามช่อง กังฟูเสียช่อง kung full ด้วยนะคะ กดติดตามและกด subscribe ให้ด้วย ละครสั้นsakuraตอน การใช้ชีวิตของทุกคน เฮ้ย วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย ไปพักร้อนดีกว่า ได้ข่าวว่ามีบ้านอยู่ใกล้ฟาร์มด้วยสินะ สงสัยจะต้องไปบ้างแล้วแหละ อืม ก่อนแรกไปถามเพื่อนข้างบ้านก่อนดีกว่าว่าไปไหม ถ้าไปก็จะได้ไปกันหมดเลย ขออนุญาตเข้าค่ะพี่พีซ ไป ไปฟาร์มกับผมไหมคะ พอดีผมจะ ไปค้างที่บ้านหัวใจอะครับ โอ้ ฉันเหรอ ฉันไม่ไปหรอก ฉันมีงานต้องทำอีกเยอะ อ๋อครับ โอเคครับ อ้าว ไม่ไปแล้วเหรอเนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจไว้จะไปพักเป็นเพื่อนบ้านด้วยกัน โอ้ย เสียดายแย่เลยเรา โอเค งั้นเราไปคนเดียวก็ได้ ทริปนี้ไปเครื่องบินนี่หว่า ส่งไป ต้องไปสนามบินซะแล้ว ไปดีกว่า อืม แล้วว่าแต่สนามบินมันอยู่ตรงไหนกันนะ อ๋อ ทางข้างหน้านี่เอง อืม เฮ้ย ว่าไปเดินเหนื่อยเหมือนกัน พักใต้ต้นไม้ก่อนดีกว่า เฮ้ย กว่าจะเดินมาถึง ว่าแต่เครื่องบินจะมาหรือยังนะ เฮ้ย กว่าจะมาถึงได้ อยากไปดูเร็วๆจังว่าบ้านมันเป็นแบบไหน โอ้ สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ นั่นใครน่ะ หรือ หรือว่าจะ จะปะปะเป็นพระผีเหรอ เฮ้ย โดนผีหลอกกลางวันแสกๆเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย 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 เหนื่อย หลบก่อน ผีมันคงไม่มาหรอกมั้ง อืม เอ๊ะ เมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นเขามาทำอะไรกันน่ะ หรือว่าจะมาเช่าบ้านพักเหมือนกันนะ แต่ ฉันลืมไปว่าบ้านพักที่นี่ให้อยู่ได้สองคน อืม ลองไปหาเขาดีกว่า คุณคะ คุณอยู่ไหนคะ คุณคะ คุณ ได้ยินฉันไหมคะ ได้ยินฉันไหม ฉันไม่ใช่ผีอย่างที่คุณคิดนะคะ อ้าว ไปไหนกันแล้วเนี่ย อื อยู่ไหนกันนะ นั่นไง คุณคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ฉันไม่ได้ผีอย่างที่คุณคิดนะคะ อ้าวเหรอ ผมก็คิดว่าคุณเป็นผีซะอีก พอดีว่าบ้านพักนี้เขาให้เช่าได้สองคนนะคะ คุณก็เลยมาเช่าใช่ไหมคะ อ่ะ ฉันจะบอกความจริงเลยนะ ความจริงอ่ะฉันไม่รู้หรอกว่ามันเช่าได้สองคน ฉันก็มามั่วๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังขึ้นให้เช่าอยู่นะ เอาเป็นว่าพวกเราก็อยู่ด้วยกันแล้วกัน แต่มันมีเตียงเดียวนะคะ งั้นเดี๋ยวผมจะนอนข้างล่างเอา เพื่อเป็นให้เกียรติเพื่อให้เกียรติผู้หญิงนะครับ อ่าค่ะ เออ แต่ถ้าคุณรังเกียจผมก็จะไม่เช่าก็ได้นะครับ อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่รังเกียจหรอก คุณนอนข้างนอกก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้ใช่บ้านหัวใจอะค่ะ ฉันให้คุณนอนที่นั่นค่ะ อ๋อครับครับ อ่ะคุณจะไปไหนเหรอคะ อ๋อ ผมจะเดินดูรอบๆเนี่ยนะครับ เฮ้ย กันพอหรือยังเนี่ย ยายนั่นคิดอะไรอยู่ของยายนั่นนะ ตอนแรกก็บอกว่าไม่รังเกียจ ตอนหลังก็บอกให้นอนข้างนอก ติ๊งต๊องกันเนี่ย สงสัยจะติ๊งต๊องละมั้ง เฮ้ย ช่างเถอะ ก็เดินเที่ยวเล่นก็ได้ ว้ายวิวนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ แต่หน้าเขาเป็นอะไรกันเนี่ย บอกว่าจะไปเยี่ยมชม แล้วก็เดินกลับมาแล้วก็เดินไป สงสัยจะเป็นโรคประสาท โอ้ยนี่เราไปให้คนโรคประสาทอยู่กับเราด้วยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย นี่ก็หลายปีผ่านมาแล้ว อืม ฉันว่าจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนซากุระดีไหมนะ ก็อาจจะดีก็ได้ ไปสมัครกับผอ.ไว้ก่อนดีกว่า นี่เจ้าด็อก ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาให้อาหารก็แล้วกัน เฮ้ย เราเดินไปตลาดทุกวัน ก็ชินแต่ขาเนาะ อืม เฮ้ย นี่ใช่ไหมนะโลโก้ น่าจะใช่นะ เออผอ.ครับ อ้าวมีอะไรจ๊ะไอ้หนู เออ คือพอดีผมอยากจะมาสมัครเรียนที่นี่นะครับได้ไหมครับ อ๋อได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากรอกใบสมัครก็แล้วกันไปเตรียมให้พร้อมนะ ขอบคุณครับ เฮ้ย ในที่สุดก็ได้เรียนแล้วเรากลับบ้านดีกว่า ในที่สุดก็เดินมาถึงบ้านสักทีนะ เฮ้ย วันนี้เพลียๆไปนอนหน่อยดีกว่า เอาเจ้าด็อก ที่ฉันเรื่องที่ฉันจะบอกว่า ฉันจะให้อาหารนายอ่ะเดี๋ยวไว้ตอนเย็นๆก็แล้วกันนะพอดีฉันง่วงมากของีบก่อนนะ ฮุกฮุก สงสัยจะตอบไม่ได้ละสิท่า เฮ้ยนอนดีกว่า อืม เฮ้ยอยู่บ้านคนเดียวก็เหงาเหมือนกัน ก็หลายปีผ่านไปแล้วสินะ ที่ฉันไม่ได้อยู่กับนายคนนั้นอีก อยู่กับนายคนนั้นทุกวันฉันก็เหมือนจะเป็นโรคประสาทไปด้วย ไม่ค่อยชอบพูดกับฉันเท่าไหร่ ไปหาโรงเรียนสมัครดีกว่า สงสัยต้องไปสมัครโรงเรียนซากุระเป็นโรงเรียนที่ใกล้ที่สุด ระหว่างรอไฟก็คิดเรื่องเพลินๆไปดีกว่า อ้าวมาเจอผอ.พอดีเลย เออสวัสดีค่ะผอ.อ้าวสวัสดีไอ้หนู มาสมัคร เรียนหรือ เออรู้ได้ไงคะ อ๋อก็บอกที่เพิ่งมีคนมาสมัครไปน่ะ อ๋อค่ะ งั้นหนูจะมากรอกใบสมัครวันพรุ่งนี้ได้ไหมคะ โอ้ได้นะ ไปเตรียมใบสมัครให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสมัครพร้อมกับเด็กคนนั้นนะ ค่ะผอ.ขอบคุณมากมากค่ะ เออกลับไปได้แล้ว ค่ะ เฮ้ยมีความสุขละล้านลาจริงๆเย้ลาลาลา นายจะไปไหนน่ะ ก็ไปสมัครเรียนที่โรงเรียนซากุระน่ะสิ อ้าว นายก็เรียนด้วยเหรอเนี่ยฉันก็ไปเรียนเหมือนกันงั้นเราไปพร้อมกันไหมอืมตามฉันมาสิ ต้องหาทางเล่นงานยายนี่หน่อยดีกว่า ต้องหาทางเล่นงานยายนี่หน่อยดีกว่า เราจะพูดในใจไปห้ารอบเพื่อให้ไม่ลืมเนอะ ต้องหาทางเล่นงานยายนี่ให้ได้เลย สิ่งที่เธอเคยทำกับเราไว้มันเจ็บแสบที่หลายปีผ่านมาที่ตลอดฉันอยู่กับนางเนี่ย ไหนจะแกล้งฉันให้ไปถูบ้าน แล้วไหนจะให้ฉันไปถอนหญ้าอีก เอาไงล่ะ วิ่งก็ช้า เหมือน ไม่อยากให้ฉันไปสายแฮะ ก็ได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน